ภาษาอังกฤษ ศัพท์ใกล้ตัว อี พี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ผม Aroon C นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเสนอ ต้นไม้มงคลนะครับ Red Emerald Philodendron Red Emerald Philodendron ต้นมรกตแดงครับ จะเสริมเรื่องเงินทองโชคลาภนะครับ Bird's Nest Fern Bird's Nest Fern ต้นเฟิร์นข้าหลวงครับ ต้นเฟิร์นข้าหลวงก็จะช่วยเสริมเรื่องชื่อเสียงบารมี มีหน้ามีตานะครับ จะชอบความชื้น ก็ควรปลูกในที่ร่มนะครับ Rubber plant Rubber plant หรือ India rubber fig India rubber fig ต้นยางอินเดีย จะสื่อถึงความร่ำรวยความสำเร็จ ความรุ่งเรือง แล้วก็ช่วยฟอกอากาศด้วยนะครับ คำว่า fig ก็คือต้นไม้นะครับ ส่วน rubber ก็คือยาง Hawaiian tea plant Hawaiian tea plant คือต้นหมาก หมากผู้หมากเมียนะครับ จะช่วยนำโชคลาภเงินทองมาให้คนในบ้าน ชอบความชื้น ชอบแสงแดดปานกลางนะครับ ต้นหมากผู้หมากเมีย หรือ Hawaiian tea plant Lucky bamboo Lucky bamboo หรือ Chinese water bamboo Chinese water bamboo ต้นไผ่กวนอิมนะครับ มาจากทวีปแอฟริกา เชื่อในเรื่องการนำโชค ความสุข ชอบแดดรำไร ชอบน้ำนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมชื่อต้นไผ่กวนอิมนะครับ Arrowhead Vine Arrowhead Vine ต้นเงินไหลมานะครับ อันนี้ทำให้เกิดความมั่งคั่ง มีเสน่ห์ด้วยนะครับ ทำให้มีเสน่ห์ หมายถึงผู้ปลูก ต้องการน้ำมาก แดดรำไร Daly's Ivy Hunter's Rope Ivy นี่ก็คือพวกไม้เลื้อยนะครับ หรือ Hunter's Rope Hunter's Rope ก็คือต้นพลูด่างนะครับ จะมีเรื่องโชคลาภเงินทองช่วยฟอกอากาศด้วยนะครับ แล้วก็ขจัดสารพิษ Kumquat Kumquat ต้นส้มจี๊ด สามารถดึงดูดเงินทองความโชคดีชอบน้ำปานกลางนะครับ King of Hearts King of Hearts ว่านเสน่ห์จันผา เรื่องวาสนาเงินทองไหลมาเทมานะครับ ชอบน้ำพอประมาณไม่แฉะ คือถ้ารดน้ำมากเกินไปก็กลัวรากจะเน่านะครับ Quiana Chestnut หรือ Money Tree Quiana Chestnut Money Tree ต้นสุภโชค จะให้โชคลาภแก่คนปลูกนะครับ แล้วก็ให้ความมั่งคั่งนะครับ แต่ว่าจะชอบที่ร่มอุณหภูมิปานกลาง ต้นไม้ใหญ่ ทนแดด ให้ร่มเงา ใบร่วงน้อยนะครับ ก็จะมาดูว่ามีต้นอะไรบ้าง อันดับแรก Brazilian Mahogany Tree Brazilian Mahogany Tree ก็คือต้นมะฮอกกานีนะครับ จะโตเร็ว ชอบแดด ไม่ค่อยมีโรคแมลงมารบกวนนะครับ Fiji Fan Palm Fiji Fan Palm ก็คือต้นปาล์มพัดหรือปาล์มมงกุฎนะครับ ชอบน้ำแต่ไม่แฉะ ทนแดด ชอบกลางแจ้ง ต้นปาล์ม Fiji Fan Palm Chinese Rice Flower Chinese Rice Flower ต้นประยงนะครับ ชอบน้ำแต่ไม่แฉะเหมือนกัน ชอบแดดจัดๆ Burma ประดู่ Burma ประดู่ ก็คือต้นประดู่นะครับ ชอบแดดจัด ใบไม่ค่อยร่วง Areca Nut Palm Areca Nut Palm ก็คือต้นหมากนะต้องการน้ำแดดพอสมควร อันนี้ใบก็ไม่ค่อยร่วงนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ